แนะนำอนิเมะมาใหม่ทาสสุดแกร่งแห่งหน่วยป้องกันอสูรนะครับซึ่งเรื่องนี้จะเป็นแนวแอคชั่นแฟนตาซีและก็พลังพิเศษนะครับ มันจะกล่าวถึงโลกที่ถูกรุกรานโดยอสูรจากต่างมิตินะครับทีเนี้ยเหล่ามนุษย์ก็ตั้งกองกำลังป้องกันตัวเองที่ชื่อว่าหน่วยป้องกันอสูรขึ้นมา เพื่อจัดการกับพวกอสูรเหล่านี้ โดยหน่วยป้องกันอสูรเนี่ยจะมีแต่ผู้หญิงครับ เพราะผู้หญิงเนี่ยสามารถใช้พลังของลูกท้อในการได้รับมาซึ่งพลังพิเศษ และต่อกรกับพวกอสูรครับ ตัวของพระเอกเนี่ยได้บังเอิญไปอยู่ที่โลกของอสูรและได้เจอกับหัวหน้าหน่วยที่เจ็ดของหน่วยป้องกันอสูรพอดี ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยหัวหน้าหน่วยที่เจ็ดเนี่ยก็กำลังจะพลาดท่าเหมือนกัน ก็เลยทำสัญญากับพระเอกและพระเอกเนี่ยก็ได้กลายเป็นอสูรจริงๆไม่ใช่อสูรหรอกพลังพิเศษของหัวหน้าหน่วยที่เจ็ดคือ มันจะเปลี่ยนแปลงร่างกายของพระเอกให้ดูคล้ายๆอสูรเฉยๆก็คือพระเอกแปลงร่างได้แหละหลังจากนั้นพระเอกและนางเอกนะครับก็ได้ร่วมกันกำจัดภัยตรงหน้า และพระเอกก็ได้มาอยู่ในหน่วยป้องกันอสูรโดยที่ตัวพระเอกเนี่ยทำงานเป็นทาสหรือเบนั่นเองก็จะเป็นการซักผ้ารีดผ้าทำอาหารทุกอย่างพระเอกจัดการหมดเลยเรียกได้ว่าเป็น <laughs> พ่อบ้านใจกล้าก็ว่าได้ครับ ส่วนตัวก็คือเนื้อเรื่องของเรื่องเนี่ยยังอยู่ในเกณฑ์ที่เฉยๆครับไม่ได้อะไรมากก็ให้ประมาณเจ็ดละกัน แต่ว่าส่วนที่ดีงามก็คืองานภาพกับการต่อสู้ทำได้ค่อนข้างดีเลยให้ประมาณ แปดจุดห้า เรื่องนี้สามารถดูได้บน iQIYI Muse Thailand แล้วก็ Bilibili Thailand ครับ ใครดูแล้วมาคุยกันใต้คอมเมนต์ได้นะ ถ้าชอบคอนเทนต์นี้ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Otabest ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ